พระผงวิเศษเนื้อโมเสกองค์พระเจดีย์ภูเขาทองปี 2567 วันนี้นะครับช่องพระเครื่องบูชาขึ้นคอนะครับ ก็ได้ไปบูชาพระผงวิเศษเนื้อโมเสกนะครับ ที่วัดสระเกศหรือว่า พระเจดีย์ภูเขาทองนะครับ ที่จังหวัดกรุงเทพมหานครเนาะ พระองค์นี้นะครับมีมวลสารที่รวบรวมความศักดิ์สิทธิ์ของวัตถุ ธาตุจากองค์พระเจดีย์อันเป็นที่สักการะของเหล่ามนุษย์และเทวดานะครับ และเข้าพิธีสวดมหาสมัย คือการประชุมครั้งใหญ่ของเหล่าเทวดานะครับ ซึ่งเป็นโบราณพิธีที่ทางวัดสระเกศนะครับ ได้สืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน เพื่อให้พุทธศาสนิกชนนะครับก้าวสู่ปีใหม่ไทยด้วยความเป็นสิริมงคล พระองค์นี้นะครับปลุกเสกเมื่อวันที่ 15 เมษายน 2567 นะครับ ครับและนี่ก็คือสภาพคนที่ไปเช่าพระมานะ ตอนเช้าแดดร้อน พอขากลับฝนตกนะครับ แฉะหมดเลย ใครอยากชมความสวยงามของพระผงวิเศษเนื้อโมเสสองค์พระเจดีย์ภูเขาทองนะครับ ก็ติดตามช่องพระเครื่องบูชาขึ้นคอไว้เลยนะ พระแท้พุทธคุณสูงต้องช่องพระเครื่องบูชาขึ้นคอนะครับ สวัสดีครับ